ทำเพลาตัวนี้ไปให้เนี่ย ทำเพลาเอาทำเพลาทำเหล็กตัวนี้ไปให้ แค่นี้ประสบให้เรือนจำ
ที่ทำวันนั้นนะเชื่อม
ไม่เนี่ยทำไว้ที่แรกจะเลี้ยงที่นี่แหละ กลัวฝนก็เลยไปบ้านนายอำเภอเลย
กระบะลากเงี้ยนะใช่ไหม
อืม นัดกันไว้ตลาดแหละนัดวันเสาร์อยู่แล้ว ไปถ่ายข่าว
เนี่ยเป็นห้องพักเนี่ย ไปเดินไปถ่ายโรงกลางแหละ
Pattaya Ma Mao เหรอ ลุงใช่ไหม
ทุเรียนใน30 ไร่ ทุเรียนเนี่ย4-5 ปีออกลูกกันน่ะ ตรงนั้นเครือดีถ่ายตรงนั้นน่ะสวย
เขาเรียกว่า
ทุเรียน ดอกนี้ก็แซมด้วย กล้วย กล้วยไข่ ทุเรียน ดอกนี้ก็แซมด้วย กล้วย กล้วยไข่ งามเลย ไข่ไม่งามเลย
ร้อย ผสมก็เลิก ลงถึงจำต้นหัก
อืม อ้าวปัญหา
ฟางคุมฟางคุม
ปัญหาเกิดอีกแล้ว
เป็นอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ จำนวน186ไร่ เดิมเลยเนี่ยทำเกษตรพืชเชิงเดี่ยวก็เหมือนเกษตรทั่วๆไปบ้านเรามีที่ดินก็ปลูกมันสำปะหลัง ตอนนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังซะเยอะทีนี้ตอนที่เราเข้ามาทำโครงการเนี่ยถอยไปเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเราก็มาคุยเจ้าของที่ ก็คิดโครงการ เป็นเกษตร อินทรีย์ แบบผสมผสานตอนนั้นตรงนี้จะใช้ชื่อว่าโครงการเกษตรสุขนิยมนะครับ แต่ภาษาที่พูดกันว่ามาเมามาเมาเนี่ยเป็นภาษาทางการตลาดเป็นภาษาที่เป็นภาษาขายเพราะว่าบนเนี้ยจะมีสวนเกษตรมีสวนทุเรียนสวนผลไม้ สวนเงาะมีแปลงกัญชานะครับในโครงการนี้จะมีแปลงกัญชาที่ขออนุญาตถูกต้องเนี่ยประมาณ4ไร่นะครับส่วนบนเขาเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับเราจำลองเอาม่อนแจ่มหรือเอาเขาค้อลงมาคือมี รถฟอร์มูล่ามงมีร้านอาหารมีร้านไวน์ มีเต็นท์โดมที่นอนแบบหรูหราก็มีติดแอร์มีเต็นท์นอนที่แบบธรรมดาก็มี มีเต็นท์นอนที่แบบพวกคุณเอาเต็นท์มาเองก็มีครับก็คือเสียคนละ100เด็กไม่เสียคุณมากางเต็นท์แต่เรามีห้องน้ำห้องท่าให้เรามีร้านอาหารให้รองรับแล้วก็ตรงที่เรามาปลูก กระท่อมกันวันนี้ครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เซตขึ้นมาเพื่อทำโครงการโคกหนองนา15ไร่เพราะฉะนั้นโคกหนองนา15ไร่ก็อยู่ในหนึ่งในโครงการของโครงการเกษตรสุขนิยม นะฮะเราเรียกรวมๆว่าอย่างนี้ครับ ก็โดยภาพรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วสำหรับ พวกพืชเศรษฐกิจตอนนี้พวกกระท่อมพวกที่เรา จะมาลงนี้พวกเราจะปลูกกันตัวกี่ไร่กี่ต้นได้ครับที่วางแผนไว้
กระท่อมเนี่ยผมได้ต้นกิ่งพันธุ์มาเนี่ยประมาณ 1,500 กิ่งตอนนี้อบกระโจมไว้ครับแต่อันนี้ที่เรามาปลูกเนี่ยเราเพาะเม็ดเราได้เม็ดมาตอนช่วงที่เขาปลดล็อกกระท่อมเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่20เท่าไหร่24เดือนก่อนนั้นฮะก็เพาะมาแล้วมันสูงได้คืบกว่าตอนนี้เราเริ่มมาลงแล้วอันนี้มีอยู่แค่ประมาณล็อตแรกเนี่ยเราปลูกประมาณ50ต้นแต่ยังอยู่ในกระโจมอีก 1,500 ต้น ถ้าเราปลูกตามระยะจริงๆเนี่ยมันจะต้องใช้พื้นที่ประมาณ10ไร่ซึ่งพื้นที่เราพออยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นที่นี่จะมีกระท่อมอีกประมาณ10ไร่ครับมีกัญชาอยู่ประมาณ4ไร่ซึ่งขึ้นโรงเรือนแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าอนาคต เราได้ที่เพิ่มมาอีกประมาณ100ไร่เราก็จะลงกัญชงอีกประมาณ20ไร่ครับ
ก็เปิดให้บริการได้สักเมื่อไหร่ครับผม
ครับคือโครงการเกษตรสุขนิยมเนี่ยนะฮะหรือว่ามาเมาพัทยาเนี่ย เราใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ ต้นเดือนมกรามาจนถึงตอนนี้ใช้เวลา10 เดือนละ มันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แต่ว่า ด้วยพอเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยการลงทุนมันค่อนข้างสูงเราก็เลยคิดว่าเราจะเปิดเป็นบางโซนนะฮะ เพราะฉะนั้นเรากำหนดไว้ว่าบนยอดเขานะฮะที่เราทำโดมเต็นท์เช่าเราทำร้านอาหารนะครับ อันนี้จะเปิดก่อน รถฟอร์มูล่ามงรถมงเนี่ยนะฮะซึ่งรถมงเนี่ยตอนนี้ทางเรือนจำพิเศษหนองปลาไหลนะฮะพัทยาเป็นผู้ผลิตให้ นะครับก็คิดว่า จะเปิด โซนเนี่ยประมาณวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะฮะ 27 พฤศจิกายนเนี่ยเราจะทำบุญนะครับแล้วก็เปิดโซนนั้นก่อน วันนั้นก็จะสามารถมาเล่นเครื่องเล่นรถฟอร์มูล่ามงได้มาดื่มไวน์ได้มาทานอาหารได้ มานอนเต็นท์ได้เต็นท์นี่ก็มีทั้งหมด3ระดับ เต็นท์ที่อยู่บนยอดบนสุดเนี่ยเป็นเต็นท์ VVIP เป็นเต็นท์ติดแอร์อันนั้นก็จะเป็นราคาค่อนข้างสูงแต่คุ้มแน่นอนนะครับเต็นท์ที่รองลงมาเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับส่วนเต็นท์ที่คุณเอามากันเองนะครับสมมติมีแขกมาเที่ยวแล้วพกเต็นท์เองเราเก็บแค่คนละ100 บาทเด็กไม่เก็บเรามีจุดให้กางมีห้องน้ำให้นะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 27เนี่ยวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันเสาร์นะฮะ เราจะทำบุญแล้วก็ทำการเปิดเล็กๆเขาเรียกว่า soft opening ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเพราะว่าในเรื่องเกษตรมันใช้เวลาแต่ตอนนี้ผลผลิตในการเกษตรของเราเนี่ยมีแล้วพวกพืชผักทั้งหลายมีให้กินแล้วที่นี่เราปลอดสารเคมี 100% นะครับเราพยายามจะเราไม่ใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
พี่ปลูกอะไรบ้างครับในพุทธ
ตอนนี้ที่เราปลูกไปแล้วนะครับที่ลงแปลงไปแล้วพื้นที่8ไร่แรกเนี่ย หลักเลยก็คือมีทุเรียนมีโกโก้มีอะโวคาโดมีกาแฟมีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า3สายพันธุ์ มีมันม่วงญี่ปุ่นนะครับมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมด มีผักที่ไม่ต้องดูแลเช่นบวบเหลี่ยมนะครับ แตงกวาเรามีแล้วตรงนี้นะครับข้าวโพดอันนี้ปลูกหมดแล้วครับตอนนี้ปลูกไปทั้งหมดประมาณรวมๆ16ชนิดในพื้นที่8ไร่ และเป็นที่นะมันเป็นที่น่าแปลกมากเลยว่า มันไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแต่ว่าพืชผักได้กินดีมากเลยมันม่วงหัวสวยมากครับ ประมาณนั้น นะครับเรายังมีโครงการ เกษตรพอเพียงนะครับเข้าสู่โคกหนองนาประยุกต์นะครับคือเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับโครงการ โคกหนองนานี่ครับที่ว่าใช้พื้นที่15ไร่เนี่ย เราจะให้เป็นที่เรียนรู้ของบุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับก็คือเข้ามาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดชลเป็นพื้นที่โคกหนองนาขนาดใหญ่ซึ่งเราได้งบนะครับจากพัฒนาชุมชนในการขุดบ่อในการลงพันไม้ในการลงวัสดุซึ่งจะมีฐานอีก9ฐานนะฮะฐานเรียนรู้นะครับตั้งแต่ฐานคนรักดินคนรักแม่พระโพธิ์ศพฐานคนเอาถ่านฐาน เกี่ยวกับเรื่องไฟอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีทั้งหมด 9 ฐาน เพราะฉะนั้นที่นี่ต่อไปสามารถให้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาดูงานได้ครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมาเป็นรายบุคคลรายเดี่ยวรายกลุ่มคณะได้หมดครับ ฉะนั้นที่นี่ก็เลยต้องขอขอบคุณนะครับ กรมพัฒนาชุมชนนะครับ ที่อนุมัติงบมาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนมากๆครับ ขอบคุณครับ